วันแม่ปีนี้พาแม่ไปกินบุฟเฟ่ต์ฟรีกัน แบบไม่จำกัดเวลา มีทั้งกุ้งแม่น้ำผ่ากลางแซลมอนดอง กุ้งดอง ปูดอง แล้วก็ปูม้านึ่ง ตบด้วย butter toast บุฟเฟ่ที่นี่มี 2 แพ็ค 99 แล้วก็ 399 ในรีวิวนี้กิ้งกินแพ็คสูงสุดสำหรับโปรกินฟรีจัดแค่1วันคือ 12 สิงหาคมนี้ มา 4 คนฟรีคุณแม่ 1 คนกินแพ็คไหนก็ได้
ร้านชื่อชาบู 81 อยู่ตรงเพชรเกษม 81 ค่ะ ร้านจะมีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบู แพ็ค399 บวก 59 เนี่ยจะได้กุ้งแม่น้ำผ่ากลางแบบไม่อั้นปูม้าแล้วก็แซลมอนดอง แต่จริงๆ แค่ 399 เนี่ยก็มีกุ้งดองกับปูดองแล้วนะ กิ้งเนี่ยสายกุ้งมาเพื่อถล่มกุ้งเลยไม่ค่อยเน้นชาบู กินน้องหน่อยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องน้อยใจ ซุปที่นี่มีถึง 6 ซุปใส่น้ำดำโทคอตสึหม่าล่าต้มยำแล้วก็ต้มแซ่บราคาเนี้ยเขามีแบบกุ้งแกะให้ด้วยลายอาหารเมนูก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยมันเยอะมากทั้งหมูเนื้อซีฟู้ดของกินเล่นอย่างของทอดอันเนี้ยเขาทอดจานต่อจาน พามาดูลูกชิ้นว่ามันเยอะขนาดไหนโอ้โหแบบเยอะมาก เพิ่มคาร์โบไฮเดรตในเส้นเลือดกันอันนี้จ้ะให้เลือกเยอะ